โดยบทวิเคราะห์ของ
สวัสดีครับผมเด็กชายศุภวัฒน์นาดี
ศิลาจารึกนี้นะครับ
อยู่ชั้นม.2 ทับ 3 เลขที่
ได้แสดงถึง
11 ครับ สำหรับประวัติของศิลาจารึกครับ ถูกค้นพบในปี 2376 ซึ่งตรงกับสมัยของรัชกาลที่ 3 และถูกค้นพบโดยรัชกาลที่ 4 ครับ โดยประวัติพ่อรามคำแหงครับ ท่านได้ปกครองเมืองสุโขทัยในช่วงพุทธศตวรรษที่ 19 และปกครองเป็นเวลา 20 ปี และได้รับทรงยกย่องว่าเป็นผู้วางรากฐานให้สุโขทัยมีความเจริญรุ่งเรืองครับ คุณค่าของเนื้อหานะครับ จะมีด้านภาษา ด้านวรรณกรรม ด้านการปกครองนะครับผม สำหรับลักษณะคำประพันธ์ที่ใช้ครับจะใช้เป็นร้อยแก้วครับ โดยตอนสุดท้ายนะครับจะพูดถึงเรื่องเนื้อหากันนะครับ โดยตอนที่1นะครับ ท่านจะเขียนเกี่ยวกับประวัติของท่านนะครับ และตอนที่2ครับ ท่านจะเขียนเกี่ยวกับเหตุการณ์สำคัญ เกี่ยวกับสุโขทัยครับ แล้วก็ชีวิตความเป็นอยู่ของ ประชาชน ชาวเมืองนะครับ และตอนสุดท้ายนะครับ ท่านจะเขียนเกี่ยวกับ เกียรติคุณของท่านเองนะครับสำหรับวันนี้ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบพระคุณมากเลยครับผม